ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเด็กมอขอนแก่นเนี่ยจะหน้าตาดีทุกคนนะครับ ถึงจะแก่ขนาดไหนก็หน้าตาดีเหมือนเดิมนะฮะ ล้อเล่นนะ ก็คิดถึงครับดีใจครับที่ เหมือนได้กลับมาอยู่บ้านนะครับก็กล้องน้องนี้ใช่ไหมฮะคิดถึงมากเลยนะครับ โอ้โหแฟนคลับ เอ เอฟ เก้า เยอะมากเลยนะครับ มีฝั่งนี้อะไรนะ Bright Nest โซ เอิร์ธ โซเนสแคท ใครอีกเค โอ้โห ไอซ์อ่า ใครอีก เต๋ามีไหมเต๋าอ่ะ จะบ้าเหรอเต๋า เอ เอฟ ไหน เอ เอฟ แปด โอ้โหก็ แป๊บเดียวครับ เหมือนแก่ขึ้นเลย <laughs> ปีเดียวเองนะเป็นรุ่นพี่ซะแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่ร้องไปเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลย นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วล่าสุด อ่าชื่อเพลงว่าอะไรครับ อ่ายังไม่ร้องนะยังยังไม่ร้องนะครับบอกให้ฟังเฉยๆนะฮะ ก็ น้องๆทั้งสิบสองคนเนี่ยก็จะมีซิงเกิลแรกใช่ไหม ของ เอ เอฟ เก้า เนี่ย ผมเชื่อว่าคนต่อไปเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอยากฟังมากเพราะเพลงนี้เพราะมาก มีชื่อเพลงว่าอะไร ไปฟังกันเอาเองแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้กับน้อง เอ เอฟ เก้า คนต่อไปเลยครับ